ฟิตมาก ทั้งชีวิตนี้ไม่เคยผ่านมือผู้ชาย
ผ่านอะไรมาบ้าง
ผ่านแต่มือตัวเองค่ะ หยอกกันเว้ากันเว้าเล่นเว้าหัวกันไปดอกแม่ นะคะ เราหยอกกันเล่นกันเป็นธรรมดานะคะ เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเนาะแม่แม่เนาะ ถือว่าวันนี้เรามาม่วนมาซื่นนำกันเนาะ
ครับ
เอาอีหละ
ไป
กันได้ออ ได้ออ ออ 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 ดอง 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 ดองนะ ดอง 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 ดองนะ ดอง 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 จินกี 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 ดองนะ ดองดีดี ดีดองนะ ดองดีดี ดีดองนะ ดองดีดี ดีดอง ดอง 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 ดองนะ ดอง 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 ดองนะ ดอง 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 ให้มาเอาแนวกับแม่ฮ้างเถิดนะ มาเที่ยวมาเล่นบักเดียวก็ตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักโดนเกกัน โอ้นาที่ไอ้มาจ้าจ้าแล้วแม่แล้วมานากี่
มาโดนเด้อคนดีเป็นต้นมา ได้ปีกว่าเปรียวหรือดี
ยอมมีบ้างให้เดินทาง มาพ้อแม่หมอลำแล้วก็รูปหล่อคันได้ออ ได้ออ ได้จอ จอ จอ คันได้ออ ได้จอ ได้จอ จอ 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 Very good กับบ่แค่เลยสั่นแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ฮ้างเถิดนะ ผู้หนึ่งก็สิจบแล้ว